โอเคครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนโหวตให้ได้พูดจริงๆ เพราะว่าเห็นหัวข้อคนอื่นแล้วก็เขินๆเหมือนกันนะครับ ก็ผมชื่อแมนนะครับ ผม ทำงานอยู่ที่ Produce Technology นะครับ ก็วันนี้มาพูดเรื่อง Token Based Authentication ว่าเราทำมันไปเพื่ออะไรทำไปทำไม เหตุผลว่ามันดีกว่าตัวอื่นยังไงนะครับ ในนี้มีใครใช้ระบบ Authent เป็น Token Based บ้างครับ ขอมือหน่อยครับ โอเคครับ เรื่องที่ผมพูดวันนี้คนที่ยกมืออาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะครับ ก็ ผมนะครับก็ทำงานอยู่ที่ Produce Technology นะครับ ก็ตำแหน่งตอนนี้เป็น Technical Team Lead นะครับ งานที่ทำก็ส่วนใหญ่เกี่ยวกับPython กับ AngularJS เป็น Web Service แล้วก็มี Microservice บ้างอะไรอย่างนี้ นะครับผม โอเค เข้าเรื่องดีกว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำ Authent เนี่ย เราทำเป็น Cookie Base เนาะ เราจะมี Session บ้าง คือพอเรา Authent เรา login เสร็จปุ๊บ ตัว Session ก็จะเก็บไว้ใน Database ในฝั่ง Backend นะครับ แล้วก็ส่งคืนให้ Client ทาง Cookie พอ User เนี่ยจะ authenticate ระบบเข้าไปใหม่ ก็ พอยิง request เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ก็จะอ่านตัวคุกกี้นั้นเอา session ID ออกมา แล้วก็ไป query หา database นะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็น ในสมัยก่อนหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาพูดถึง Token Base บ้าง Token Base เนี่ยหลักการจริงๆแล้วมัน ต่างกัน นิดเดียว แต่ว่ามัน simple กว่ามาก แต่ผมจะไม่ลงเทคนิคเลยนะครับ ก็ ให้ดู analogy มันก่อน สมมติว่า เราเป็นคนไทยที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ แล้วเรามาเข้าอยู่ตม ตมถามว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า เราบอกว่าเราเป็นคนไทย ตมถามว่าเรามีอะไรบอกว่าเราเป็นคนไทยบ้าง เราก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขา ตมก็ตรวจพาสปอร์ตเราดูว่าเอ้ยเป็นของแท้หรือเปล่า ของคนไทยที่เอาออกเองหรือเปล่า ตมว่าผ่านปุ๊บเราเข้าประเทศไทยได้ Analogy ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะอธิบายตัว Token Based Authentication ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า ตัว token เนี่ย ก็คือตัวพาสปอร์ตของเรานะครับไว้คอยยืนยันว่าเราเป็นคนไทยจริงๆ ส่วน resource ที่เราต้องการเข้าถึงก็คือประเทศ แล้วก็จะมีส่วน security layer ซึ่งก็คือตัว ตมนะครับ นี่น่าจะเข้าใจง่าย จริงๆแล้วตัว token based authentication มันจะมีหลายตัวมากนะครับ มี simple authentication มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น XML based แต่ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ในวันนี้ผมจะโฟกัสแค่ตัว JSON Web Token หรือ JWT หรือฝรั่งเขาเรียกว่า JWT นะครับ ก็ตัว JWT เนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้ นะครับ จะเป็น token ยาวๆที่ hash มาแล้ว อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าดูดีๆมันจะมีจุดแยก part อยู่กัน 3 part part แรกคือส่วนของ header part 2 payload แล้วก็ part สุดท้ายคือ signature เดี๋ยวมาไล่ทีละ part กันนะครับ part แรก header ไว้คอยบอกว่าอันเนี้ยคือ JWT token นะครับ แล้วในส่วนนั้นก็จะมี key บอกว่ามันถูก hash ด้วยอัลกอริทึมอะไร นะครับ ในส่วนที่ 2 จะเป็น payload payload เนี่ยจะใส่ข้อมูลสิ่งที่เรียกว่า claim เคลมเหมือนเราเคลมประกันนะครับ ไว้คอยบอกว่าเราเป็นใครอาจจะเป็น username ก็ได้ หรืออาจจะใส่ข้อมูลอื่น อย่างเช่นตัวว่าเราเป็นแอดมินหรือเปล่า หรืออาจจะใส่บอกว่าคนที่ issue token คือคนออก token เราเนี่ยคือใครนะครับอะไรวันนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือตัว signature หรือส่วนที่ถูกทรายมา คือการเอา header กับ payload เนี่ยมาถูก hash ด้วย secret key ที่ถูกเก็บไว้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือตัว issuer นะครับ ก็จะได้เป็น hash ออกมาหน้าตาไม่รู้เรื่อง แล้วก็เอา 3 ส่วนนี้มาประกอบกัน ก็ได้เป็นตัว token นะครับ โอเค อันนี้คือคร่าวๆคำถามคือทำไมเราถึงควรจะใช้ตัว token based authentication อย่างแรกเลยคือ stateless ถ้าเรามองย้อนกลับไปในส่วนของ cookie based authentication จะเห็นได้ว่า พอเราสร้าง authentication ทีหนึ่งเราต้องสร้าง credential แล้วเราต้องเก็บ session นั้นไว้ทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ฝั่ง client ส่วนในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือใน database ที่เก็บ active session ส่วนในฝั่ง client ก็คือใน cookie นะครับ แต่ถ้าเป็น token base เราเก็บแค่ token ไว้ในฝั่ง client อย่างเดียวเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจาก issue token ให้นะครับ แล้วตัว token เนี่ยมันเป็น self destruct ได้ คือเราอาจจะใส่ expire date ว่า token นี้หมดเวลาเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า self contain ในตัวอยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันบอกอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ต้องพึ่งอะไรฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาก สาเหตุที่ 2 decoupling service ที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้เป็น micro service 13 service นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาใช้ JWT เนี่ย เราเป็น session base กันทุก service login ทียิง login ทุก service ตุ้ม แล้วก็สร้างคุกกี้มา 13 ตัว ทีนี้ปัญหามันก็เกิดว่าพอเรา add service ตัวใหม่ทำไมเราต้องเขียนโค้ด login เพิ่ม แล้วทำไมถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายไปโค้ด login ถึงพังนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ JWT เรามี service ที่คอย issue token ให้แค่ตัวเดียวนะครับ และทุก micro service 13 ตัว จะมีตัว decrypt ตัว token นี้ไว้คอย verify ว่ามันถูกหรือเปล่า โดยใช้ secret key ตัวเดียวกัน วิธีนี้เนี่ยตัว micro service เราสเกลได้เร็วมาก ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมากังวลปัญหาเรื่อง authentication อีกเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ควรจะใช้ token นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือ performance ถ้าเรามองในมุมมองของ cookie based authentication เวลาเรา authent มันต้องเก็บตัว session ไว้ใน database ใช่ไหมพอเรายิง request ตัวต่อไป ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะไปวิ่งหาว่า เอ้ย มันมี session นี้อยู่ใน database หรือเปล่า หรือถ้าเราเป็น user แล้วระบบเรามีระบบลำดับของ user เราก็ต้องวิ่งเข้า query อีกชั้นหนึ่งว่า user คนนี้มี permission อะไรใช้ได้บ้าง แต่กับ token based authentication เนี่ย เราสามารถยัดตัว permission เข้าไปในตัว payload ของ token เลย จะเห็นได้ว่า payload ของ token นั้นยัดอะไรไปก็ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ประหยัดตัว resource ที่เราใช้ในการ authenticate ไปนิดนึงนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัด เหตุผลต่อมาคือ general storage general storage คืออย่างที่ผมบอกตะกี้ก็คือ payload เราสามารถยัดอะไรไปก็ได้ เพราะฉะนั้น ขออย่างเดียวคือให้มันเป็น valid JSON data นะครับ อาจจะเป็นอะไรก็ได้เป็น dict เป็น object เป็น array ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในการประหยัดข้อมูลที่เราต้องใช้ในการ request กลับไปอ่านในตัว database ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เหตุผลในข้อคือ standard base คือ ตัว JWT เนี่ย โดยตัวมันเองมันเป็นมาตรฐาน RFC 7519 นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รองรับอย่างหนึ่งก็คือมันมี library รองรับหลายภาษา ผมเข้าใจว่าในภาษาที่เป็นตัว back end หลักๆ น่าจะมีหมดตัว front end ก็มีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วที่บริษัทก็ใช้ Python เนาะเราก็ implement ตัว middleware กับ authentication เองนะครับ เพราะฉะนั้น พวกนี้ก็จะสะดวกมากเวลาทำนะครับ มีของให้ใช้หมด หรือใช้ service ข้างนอกอย่าง Auth0 หรือ Firebase อะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับ เรื่อง cross domain อันนี้เป็นปัญหาของ Cookie Base คืออย่างที่เรารู้กันว่า Cookie เนี่ยมันถูกผูกกับโดเมนใดโดเมนหนึ่งนะครับ เราใช้ข้ามโดเมนไม่ได้ เรายิง request ข้ามไม่ได้ เวลาใช้ authentication แต่ว่าถ้าเราใช้ token เนี่ยเราสามารถเกาะ token อ่ะไปกับตัว header ได้เลย หรือจะเกาะไปกับตัว query param ก็ได้ หรือจะเกาะไปกับอะไรก็ได้ที่เราส่งไปได้ ซึ่งบางครั้งเราก็เกาะไปในคุกกี้ซึ่งก็ไม่ได้แก้ปัญหาข้อนี้เลยนะครับ ก็จะช่วยข้อนี้ได้อีกข้อหนึ่ง จริงๆ มันมีข้อดีมากกว่านี้เยอะนะครับ ถ้าลอง research ดูก็ลองอ่านดูตามลิงก์นี้ก็ได้ นะครับ แต่ก็อยากให้มาใช้กันเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับ น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ ยังมี2นาทีครับ ก็ ถ้าใครอยากมาคุยกันเรื่อง Token Base หรือเรื่อง Authentication หรือเรื่อง Microservice ก็มาคุยกับผมได้นะครับ ผมก็อยู่ตามงานนี้โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังเออขอโทษครับ ข้อเสียมีครับ ข้อเสียคือตัว token เนี่ยมันถูกขโมยได้ครับ คือถ้าสมมติ token เราถูกขโมยไปแล้วเราไปใช้ เราจะไม่สามารถรับประกันได้เลยว่าคนที่ใช้เนี่ยคือใคร เพราะมันถูก token เราออกไปให้เขาแล้ว เราเชื่อว่าคนที่ใช้ token อ่ะคือ คนที่เราเชื่อแล้วนะครับ แต่มันก็มีวิธีแก้ข้อนี้ วิธีแก้คือ เราก็แค่ set expire date ไว้ในตัว token ตัวนี้ ในเวลาใดเวลาหนึ่ง token นั้นก็จะหมดอายุไปเองนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนตัว secret key ซึ่งก็คือการทำลายทุก token ที่เรา issue ให้หมดเลยทำให้เขามาใช้ระบบเราไม่ได้ต้องบังคับให้เขาล็อกอินใหม่อะไรประมาณนี้ นะครับ หรือเรื่อง performance อย่างที่ผมบอกว่า general storage เรายัดอะไรไปก็ได้ ถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ request เราอะหนักขึ้นไปด้วยนะครับ ก็จะมีข้อเสียในจุดนี้อีกนะครับ โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ